สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่ใน map Find the Marker กันนั่นเอง เราจะไปเอาทุกตัวในด่าน Difficulty Chart เลยครับ และเราก็จะได้วงแหวนอันนี้มา ถ้าเราได้ครบทุกตัวนะคะ ต้องได้ครบทุกตัวเลยนะ แล้วเราก็จะมาสอน แต่ว่าไม่รู้ต้องแยกเป็น อี พี หรือเปล่า เพราะอาจจะไม่ทัน กระโดด อึบ กระโดด กระโดด เข้าไปปึ้ม เขียนคำว่า อืม ถ้าทุกคนจะดูง่ายๆก็คือดูอย่างนี้เลยนะคะ อืม ตรงนี้ให้กลายเป็นระดับมากกว่า แล้วก็ดูตรง ตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะคือรหัส difficulty แล้วก็เขียนไปเลย D I F F I แล้วก็เดินทางมานิดนึงจะได้มีที่ แล้วก็ C U L T Y แล้วก็ แล้วก็ออกก่อนนะคะแล้วก็กดตรงนี้แล้วเราก็จะวาร์ปไปอย่างนี้เลย แค่ แค่นี้ก็มาหนึ่งนาทีแล้ว คงไม่ทันนะคะ อืม แยกเป็น อี พี ดีกว่าเผื่ออาจจะทัน โอเค เริ่ม เริ่มไป โอเค ต่อไปเราก็จะไปกระโดดออบบี้กันเลย โดด เอ้ย ตก นี่ทุกคนมาเอาตัวนี้ก่อน ว้าว เฮ้ย มาทางไหนเนี่ย แล้วเราก็เก็บเจ้าตัว Serenity Marker นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็วาร์ปกลับ ต่อไปเราจะไปเอาตัวนี้กันนะคะ Cubic Marker กระโดด โอเค ต้องแยกเป็น อี พี เพราะว่าพี่นะไม่ชอบแบบกด กดให้มันไม่ มันให้มันไม่ถ่ายคลิปแล้วหยุดคลิปไปเลยอะ พี่ไม่ชอบ พี่จะโดดให้น้องๆดูทุกคน ไม่ได้อยากแบบกดแยกไปอะ ให้น้องได้ดูว่าพี่ก็เก่งกว่าพี่นะ โอเค ไป โม้มาเยอะแหละ ต่อ โอเค อึ๊บ โอเคได้แล้ว อึ๊บ โอเคได้แล้ว นี่ไงได้แล้ว Cubic Marker Marker โดนกลับ จึ๊บ จึ๊บ โอเคได้ เอ้ย ตรงนี้กด shift lock จะง่ายมากเลยนะคะ อุ้ย เออ เดี๋ยวไปด่านสีส้มก่อนนะคะ โอเคมาแล้ว ชึบโดด มาตรงนี้ อึบโอเค กระโดด โดด โดด โอเคถึงแล้ว นี่ก็คือด่าน hard แล้วนะทุกคน ชึบ ชึบ โดดค้างนะคะทุกคน ครั้งจะเป็นการที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยแบบหันตัวไปมองนิดนึง ว้า อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน save ได้ด้วยเหรอคะทุกคน เพิ่งรู้นะ เพราะว่าตอนแรกมันต้อง save อยู่ที่ด่านอะไรนะ different ถึงจะ save ได้ แต่มันเปลี่ยนให้มันง่ายขึ้น แค่ hard ก็ save แล้วค่ะ โอเค ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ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  ตึ๊บได้แล้ว ต่อมาก็อันนี้ก็ระวังตกนะคะทุกคน แต่ก็มีโอกาสตกเนาะ แต่ก็ อันนี้เราเกินมาได้เลยนะคะ ไม่ตกรับรอง อันนี้ก็ ต่อไปเราจะไปเอา runner marker นะคะ ทุกคนก็ โอเค แล้วก็พยายามเดินไปนะคะ ไกลโพ้น ไม่รู้ว่าที่ที่เราจะไปถึงคือตรงไหน แล้วซับคลิปแล้วไปดูกันเถอะ นี่นะคะทุกคนถึงไปทางแล้ว แล้วก็เก็บ เก็บได้ แล้วก็ปึ้งเลย แล้วก็มาที่นอน ตกได้นะคะทุกคน ตกได้ ตกได้ อิบอิบอิบ อิบ อิบอิบอิบโอเค โอเค ว้า โอเค ไปตรงนั้นต่อ โอ้ อึบ ใหญ่ แต่ก็พ้นสายตาเราไม่ได้ เราคือโคนัน อึบ อึบ เล่นมุกนะ ไม่ได้เป็นโคนันจริง โคนันมันอยู่ในการ์ตูน โอเค อึบ มา เอาขอแจ้งก่อนนะ ขอแจ้งก่อนนะคะ ต่อไปที่เราจะไปเอาคือ danger นะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราวับไปตรง มิติ danger เลยก็แล้วกันนะคะ เจอทางลงแล้วทุกคน นี่ไงมาถึงแล้วตรงนี้ อึ๊บ นี่คือมิติ danger โอเคไปเลย ระวังกำแพงด้านหลังนะคะ กำแพงด้านหลังมันมาได้นะ นี่ค่ะทุกคนด้านเลยกำแพงด้านหลัง มันจะเป็นกำแพงแล้วก็เราโดนเราก็จะตายเลย โอเค อึบ พูดเยอะพอนะ โอเค ต้องใช้ความจริงจังซะหน่อย อึบ โอเคยังไม่เคยโดน ไอ้เจ้ากำแพงมาทับแต่ว่า เคยแต่ ตกนี่แหละ โอเคได้พอได้พอได้ โอเค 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 รอ แล้วก็โต๊ดแล้วก็โต๊ดแล้วก็โต๊ด โอเค stop ซะก่อน แล้วค่อยไปเจอกันที่ตัว danger โอเค มาเจอกันตรงนี้เลยก็แล้วกัน อึบ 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 โอเค โอเค อึบ โอเค อึบ โอเค อึบ อึบ โอเค Oops my god เอื้อไม่ เจอกัน danger ขาว โอเคได้แล้ว เย้ แล้วเราก็กลับมาอยู่ตรงเดิม และตัวต่อไปที่เราจะต้องไปพิชิตก็คือ difficulty chart marker และอึบ และ เราจะไปถึงตรงนั้นเลยนะคะ โอเคทุกคนแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน หาไม่เจอเลย หาทางไปไม่เจอเลย โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าค่อยมาเจอกันตรงนี้นะ ตรงด่าน Insane บ๊ายบาย ได้มาสี่ตัวค่ะแค่ difficulty chart marker เนาะ